กำไลมาศชาตินพคุณแท้ ไม่ปลวนแปลเป็นอื่นย่อมยืนสี เหมือนใจตรงคงคำร่ำพาที จะร้ายดีขอให้เห็นเป็นเสี่ยงทาย ตะปูทองสองดอกตอกสลัก ตรึงความรักรัดไว้อย่าให้หาย แม้รักร่วมสวมไว้ให้ติดกาย เมื่อใดวายสวาดวอดจึงถอดเอ่ย เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kana lab สวัสดีครับ เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ เจ้าจอมในรัชกาลที่ห้า ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ หก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เป็นเวลากลางแผ่นดิน รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ท่านเกิดณวังของพระเจ้าบรมวงศ์เธอชั้นสาม กรมหมื่นภูมินทร์ภักดี ผู้เป็นพระอัยกา หรือปู่ พ่อของท่านคือหม่อมเจ้าเพิ่มลดาวัลย์ หม่อมมารดาคือหม่อมช้อย นครานนท์ เมื่อแรกเกิด พ่อประทานชื่อให้ท่านว่าสั้น จนอายุของท่านได้ สิบเอ็ด ปี ท่านพ่อจะย้ายจากเมืองหลวง เพื่อไปประทับอยู่ที่ราชบุรี แต่เจ้าจอมมารดาจีน เจ้าจอมมารดาในกรมหมื่นภูมินทร์ภักดี ชนนีของพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมขุนสุทธาสินีนาถ ไม่อยากให้ท่านพ่อพาคุณจอมไปอยู่ที่หัวเมือง จึงได้ทูลขอให้พระอัครชายาเธอ ขอคุณจอมต่อท่านบิดา และรับเข้ามาอยู่ในวัง จนต่อมาสมเด็จหญิงพระองค์ใหญ่ คือสมเด็จเจ้าฟ้าจันทราสรัทวาน กรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ จึงได้ทรงพระเมตตาประทานนามใหม่ให้สั้นว่า สดับ และนับตั้งแต่นั้นมา หม่อมราชวงศ์สดับ จึงได้เข้ามาอยู่ในวัง กลายเป็นชาววังนับตั้งแต่ครั้งนั้น เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ หรือที่เรียกกันอย่างลำลองว่า คุณจอมสดับนั้น เป็นข้าบาทบริจาริกา ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมหาราช รัชกาลที่ห้า ซึ่งมีคนได้เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของท่านมากที่สุด เนื่องด้วยท่านมีอายุยืนเป็นอย่างยิ่ง สิริรวมอายุได้ถึง เก้าสิบสาม ปี ตลอดระยะเวลากว่า หนึ่งร้อย ปีในช่วงชีวิตของท่าน ท่านได้พบทั้งความสุขและความทุกข์มากมาย ถ้าจะว่าไปแล้ว มีทั้งขึ้นและมีตก ทั้งเร็วและแรงยิ่งนัก แต่ก็เป็นเคราะห์ดีที่ท่านเป็นผู้ที่มั่นคงอยู่ในศีลในธรรม จึงประคับประคองชีวิตของท่านมาได้โดยราบรื่น ไม่เป็นอันตรายไปเสียกลางทางก่อน ซึ่งหม่อมราชวงศ์สดับเมื่อได้เข้ามาอยู่ในวังแล้ว ได้อยู่ในพระอุปถัมภ์บำรุงที่ตำหนักของพระวิมาดาเธอ โปรดให้เรียนหนังสือจากครู ซึ่งผลัดเปลี่ยนกันมาสอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ได้ฝึกหัดงาน ทั้งอาหารคาวหวาน ข้าวตอกดอกไม้ เพราะเป็นคนคล่องแคล่วทะมัดทะแมง จึงกลายเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายทุกพระองค์ มีหน้าที่คอยตามเสด็จของพระวิมาดาเธอ ไปในทุกงานกระบวนเสด็จ จนเจริญวัยขึ้นเป็นกุลสตรี นอกจากจะมีรูปสมบัติที่งดงามแล้ว ยังเป็นผู้มีน้ำเสียงไพเราะเป็นอย่างยิ่ง จนเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำรัสให้พระวิมาดาเธอ ทรงตั้งวงมโหรี ครูมโหรีก็ได้เลือกหม่อมราชวงศ์สดับให้เป็นต้นเสียงในวงมโหรีนี้ด้วย ซึ่งนี่กลายเป็นเครื่องยืนยันถึงน้ำเสียงอันไพเราะของหม่อมราชวงศ์สดับลัดดาวัลย์ แล้วว่ากันว่าน้ำพริกลงเรือ คุณจอมสดับเป็นคนคิดค้นขึ้นเป็นคนแรก ว่ากันว่าครั้งหนึ่งเมื่อเจ้านายในรัชกาลที่ห้า เสด็จไปประทับอยู่ที่สวนสุนันทาใหม่ๆ วันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า กรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารี ชวนให้ไปกินข้าวเล่นในเรือกัน จึงรับสั่งว่า สดับไปดูซิว่าในครัวมีอะไรบ้าง เวลานั้นยังไม่ถึงเวลาเสวย แต่คุณจอมสดับเข้าไปในห้องเครื่อง เห็นมีปลาดุกทอดฟูกับน้ำพริกตำไว้ จึงหยิบน้ำพริกกับปลาผ่ารวมกับหมูหวานเล็กน้อย พอตักขึ้นมาก็หยิบไข่เค็ม ซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้ต้ม แต่ด้วยความเป็นคนมีไหวพริบและฝีมือ จึงทิ้งไข่ขาวเอาไว้ เอาแต่ไข่แดงดิบวางลงไปทั้งลูก จัดผักเตรียมลงมาด้วย กลายเป็นว่าเป็นมื้ออาหารที่อร่อยมาก จึงเรียกกันว่าน้ำพริกลงเรือ เกิดขึ้นเพราะคุณจอมสดับคนนี้นี่เองซึ่งเมื่อหม่อมราชวงศ์สดับได้เป็นต้นเสียงในวงมโหรีดังที่กล่าวมาแล้วนั้น หม่อมราชวงศ์สดับจึงได้มีโอกาสได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ห้า พระองค์ได้ทรงออกพระโอษฐ์ขอจากพระวิมาดาเธอ ผู้เป็นอาและผู้ปกครองที่มีอำนาจเต็มในขณะนั้น แต่พระวิมาดาเธอทรงมีพระราชาสายรอบคอบ เกรงจะถูกครหานินทาว่าส่งเสริมหลาน พระองค์จึงไม่ทรงตัดสินพระทัยเอง ทูลต่อไปถึงหม่อมเจ้าเพิ่มผู้เป็นบิดาของหม่อมราชวงศ์สดับ เมื่อหม่อมเจ้าเพิ่มไม่ทรงขัดข้อง จึงทำพิธีถวายดอกไม้ธูปเทียน เพื่อเป็นการถวายตัว เมื่อปีมะเส็งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โดยมีคุณท้าววรจันทร์ เจ้าจอมมารดาวาดในรัชกาลที่สี่ เป็นผู้นำตัวขึ้นถวาย และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เข้ารับราชการสนองเบื้องพระยุคลบาท เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับได้เล่าไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่องานขึ้นพระที่นั่งอัมพร พระวิมาดาเธอทรงเป็นโต้โผเล่นละครเรื่องเงาะป่า เก็บเงินคนดู เพื่อพระราชทานเป็นทุนให้คณัง ซึ่งในงานนั้นต้องเตรียมซ้อมละครกันหลายวัน คุณจอมสดับเล่าว่า ข้าพเจ้าต้องเหน็ดเหนื่อยมาก เนื่องจากวันงานพระวิมาดาเธอทรงประชวรพระยอดที่พระชงเสด็จไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องเป็นแม่งานแทนท่านหลายอย่าง ต้องคอยระวังรับใช้ล้นเกล้าในเรื่องตั้งเครื่อง เพราะเสด็จพระวิมาดาเธอเป็นเจ้าของละคร อยู่ภายในโรงละครตลอดเวลา จึงมีข้าพเจ้าวิ่งเต้นอยู่คนเดียว พระสนมกำนันอื่นถูกเกณฑ์เป็นผู้ดูละครเพื่อเก็บเงินหมด ถึงบทข้าพเจ้าร้องก็ต้องไปนั่งร้องประจำโรง ร้องเสร็จก็ต้องอยู่ที่ล้นเกล้า ซึ่งประทับอยู่ในที่นั่น ละครเลิกเสด็จขึ้นแล้วก็เป็นหน้าที่ข้าพเจ้าเฝ้าตามเสด็จ คือไปรับใช้บนพระที่นั่ง ในวันเฉลิมพระที่นั่งนี้ ทรงพระมหากรุณาสวมกำไลทองรูปตะปู พระราชทานข้าพเจ้า ทรงสวมโดยไม่มีเครื่องมือบีบด้วยพระหัตถ์รุ่งขึ้นจึงต้องรับสั่งให้กรมหลวงสรรพศาสตร์หาช่างทองแกเลิศฝรั่งชาติเยอรมันนำเครื่องมือมาบีบให้เรียบร้อย และเพราะเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับได้คอยรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดีจนเป็นที่สนิทเสน่หาไว้วางพระราชหฤทัยของสมเด็จพระบรมราชสวามีเป็นอย่างยิ่งจึงได้รับพระราชทานเครื่องถนิมพิมพาภรณ์อันเป็นพยานถึงความรักที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่เป็นกำไลทองรูปตะปูโบราณพร้อมคำจารึกคำกลอนพระราชนิพนธ์โดยมีใจความว่า กำไลมาชาตินพคุณแท้ไม่ปลวนแปลเป็นอื่นย่อมยืนสี เหมือนใจตรงคงคำร่ำพาทีจะร้ายดีขอให้เห็นเป็นเสียงทายตะปูทองสองดอกตอกสลัก ตรึงความรักรัดไว้อย่าให้หายแม้รักร่วมสวมไว้ให้ติดกายเมื่อใดวายสวาดวอดจึงถอดเอ่ย และชีวิตของคุณจอมสดับเมื่อได้ถวายตัวรับราชการสนองเบื้องพระยุคลบาทได้เพียงไม่นานก็เป็นในช่วงสมัยที่รัชกาลที่ห้าต้องเสด็จพระราชดำเนินเพื่อประพาสทวีปยุโรปเป็นครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในวันเสด็จพระราชดำเนินจากพระนครคุณจอมสดับต้องส่งเสด็จอยู่บนพระที่นั่งอัมพรสถานในพระราชวังดุสิตโดยคุณจอมสดับท่านได้เล่าเอาไว้ตอนหนึ่งว่า พอถึงเสด็จออกส่งมุรธาภิเษกที่ศาลาห้องพระชั้นสามบนพระที่นั่งอัมพรข้าพเจ้ากลั้นไม่ไหวเพราะอารมณ์เด็กๆปล่อยเสียโฮโฮข้าพเจ้าหมอบยาวๆซบหน้าอยู่กับพรมร้องไห้พอทรงเครื่องเสร็จจะเสด็จกลับออกไปห้องบรรณาคมซึ่งจัดขึ้นเป็นห้องพระราชพิธีสงฆ์ในงานนั้นผู้เฝ้าอยู่ในที่นั่นก็กราบพร้อมกันแล้วข้าพเจ้าก็แหงนหน้าขึ้นดูพระพักตร์เป็นครั้งสุดท้ายเห็นพระพักตร์แดงข้าพเจ้ายิ่งร้องไห้ใหญ่เลยทรงแวะประทับยืนพระราชทานพระหัตถ์ให้ข้าพเจ้าทรงเครื่องขลิบพระนักขาหรือตัดเล็บแล้วข้าพเจ้าก็ได้เก็บไว้จนบัดนี้ต่อจากนั้นเลยไม่ได้ดูอะไรกันอีกต่อไปจำอะไรไม่ได้หมดเสด็จขึ้นรถม้าพระที่นั่งออกจากพระที่นั่งอัมพรไปนานมากแล้วข้าพเจ้ายังลงไปห้องส่วนตัวไม่ไหวจนถึงบ่ายจึงลงราวยามค่ำวันนั้นเองข้าพเจ้าก็ได้รับลายพระหัตถ์จากปากน้ำโดยทรงฝากใครมาไม่ทราบต่อมาข้าพเจ้าจึงได้รับพระราชหัตถเลขาหรือจดหมายทุกสัปดาห์ตลอดจนวันเสด็จกลับ ซึ่งของฝากที่รัชกาลที่ห้าทรงหามาพระราชทานคุณจอมสดับในครั้งนั้นคือเครื่องเพชรจำนวนมหาศาลโดยมีพระราชประสงค์จะให้เป็นหลักทรัพย์เลี้ยงชีพในอนาคตได้พระราชทานกระแสพระราชดำรัสถึงพระวิมาดาเธอว่าเพชรนั้นสำหรับแต่งเป็นทรัพย์ถาวรฉันคิดว่าต่อไป คนจะไว้ผมกันหมด จะลองเอาอย่างฝรั่ง เขาเล่นกับแบงค์ ฝากให้เช่า คนเข้าขอเช่าแต่งแล้ว เอากำไรกับแบงค์ ให้แบงค์จัดการ คิดว่าดีกว่ามีห้องแถวตึกเช่า ซึ่งต้องเสียค่าประกันไฟ เจ้าสายเป็นธุระดูแลให้ด้วย ซึ่งในที่นี้หมายถึงเมื่อมีเครื่องเพชรแล้วเอาไปฝากไว้ที่แบงค์ เราก็ให้คนสามารถเช่าเพื่อใส่ออกงานได้ โดยให้แบงค์เป็นผู้จัดการ แล้วเจ้าของทรัพย์นั้นเป็นผู้เก็บผลกำไร แต่แล้วเมื่อวันเวลาผ่านพ้นไป ความสุขก็สิ้นสุดลง เมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบ ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จสวรรคต ท่านได้เล่าไว้ว่า ใจคิดจะเสียสละได้ทุกอย่าง จะอวัยวะ หรือเลือดเนื้อ หรือชีวิต ถ้าเสด็จกลับคืนมาได้ ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นใจที่คิดแน่วแน่ ว่าตายแทนได้ ไม่ใช่แค่พูดเพราะๆ คุณจอมเชื้อเอาผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งมาให้ข้าพเจ้าบอกว่าท่านได้ประทานไว้ซับพระบาท ข้าพเจ้าจึงเอาผ้าที่ซับพระบาทนั้นแล้ว พันมวยผมไว้ แล้วก็นั่งร้องไห้กันต่อไปอีก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในงานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านั้น เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับจึงได้สนองพระมหากรุณาธิคุณเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการเป็นต้นเสียงของนางร้องไห้หน้าพระบรมศพ หลังจากเสร็จงานพระบรมศพแล้ว คุณจอมสดับจึงได้นำเครื่องเพชรทั้งหมดที่ได้รับพระราชทานขึ้นถวายคืน แด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพราะเคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ เมื่อแรกเข้ามาเป็นบาทบริจาริกา เมื่อมีอายุได้ สิบเจ็ด ปี ที่ท่านได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์เป็นอันมาก ถึงท่านเคยบันทึกเอาไว้ตอนหนึ่งว่าเหลียวไปพบแต่ศัตรู คุณจอมนั้นส่อเสียดว่าอย่างนั้น คุณจอมนี้ว่าอย่างนี้ ตรองดูทีหรือ ข้าพเจ้าจะย่อยยับแค่ไหน และด้วยความที่ตอนนั้น เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับยังอายุน้อย บวกกับความคับแค้นใจ จึงดื่มน้ำยาล้างรูป หมายจะทำลายชีวิตของตนเอง แต่ได้แพทย์ประจำพระองค์ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ปลายรัชกาลดังนี้แล้วเพื่อเป็นการตัดข้อครหานินทาที่คนทั้งหลาย ต่างเพ่งเล็งกันอยู่ว่า เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับนั้น ท่านทั้งยังสาว ยังสวย และร่ำรวยด้วยทรัพย์มหาศาล เพื่อตัดปัญหาเหล่านั้น การถวายคืนจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี จึงโปรดให้นำเครื่องเพชรเหล่านั้นไปติดต่อขายที่ต่างประเทศ และทรงนำเงินที่ขายได้ สมทบทุนเพื่อสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทางฝ่ายคุณจอมสดับ ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่มีใจเหลือเศษที่จะรักผู้ชายใดอีกต่อจนตลอดชีวิต เป็นปณิธานของท่านว่าจะครองตัวเป็นม่ายเพื่อรักษาพระเกียรติแห่งสมเด็จพระบรมราชสวามีของท่านจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และสุดท้ายนี้เมื่อคุณจอมสดับถึงวัยชราแล้ว พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงได้พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ให้ท่านกลับเข้ามาอยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง ในช่วงเวลานี้เองที่คุณจอมสดับได้ทำประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง โดยการถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้แก่ชนรุ่นหลัง รวมถึงถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆภายในพระราชสำนัก เมื่อครั้งกระนู้นให้ชนรุ่นหลังได้ฟังและจดบันทึก และจดจำเอาไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้า และเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับได้ถึงแก่อนิจกรรมลงเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสาม ปี และที่สำคัญตลอดช่วงชีวิตของเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลัดดาวัลย์ ท่านไม่ได้ถอดกำไลนั้นจากข้อมือเลย จวบจนชีวิตของท่านหาไม่แล้ว หม่อมหลวงภูนแสนสูตบุตรผู้เป็นหลานสาว จึงเป็นผู้ถอดออกให้ และได้ถวายกำไลมาศนี้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานพระราชทานเพลิงศพของเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับ และกำไลมาศนี้จึงได้กลับคืนมาเป็นส่วนหนึ่งของพระราชทรัพย์แห่งพระราชวงศ์จักรี หากมีข้อมูลใดๆที่ตกหล่น หรือเพื่อนๆอยากแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เขียนลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสงสัยอยากรู้ แจ้งเข้ามาครับ เราจะไปค้นหามาให้คณะเล่าให้ฟังขอบคุณทุกการกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม การส่งต่อคลิปเหล่านี้ เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา พบกันใหม่คลิปหน้า ช่อง kana lab ขอบคุณครับ เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง kana lab ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์